ในแง่ปฏิบัติเราต้องการเพียงใจหยุด ใจนิ่งนิ่ง ใจจะหยุด ใจนิ่งนิ่ง ก็อยู่ที่อารมณ์สบาย อารมณ์ต้องสบาย ต้องวางใจเบาๆนิ่งๆอย่าไปตั้งใจเกินไป ทำสบายด้วยความเบิกบาน แล้วมันจะได้เพลินๆมีความสุขเราก็จะสนุกสนานกับการทำพระนิพพานให้แจ้ง นั่นคือเป้าหมาย แต่เบื้องต้นเราก็ต้องการจะฝึกให้มันหยุดให้มันนิ่งตรงนี้ไปก่อน อย่ารีบร้อน อย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนต้องใจเย็นๆทำตรงนี้ให้มันเป็นซะก่อน คือหยุดกับนิ่ง เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ความอยากเป็นตัวไม่สำเร็จ เราจะต้องหยุดนิ่งๆซึ่งเรารู้แล้วว่า จุดเริ่มต้นนั้นจะต้องอยู่ที่ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องเราเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ในแง่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยอย่าไปเสียเวลาควานหา ฐานที่7หรือไปกังวลเกินไปว่า ใจเราอยู่ที่ฐานที่7จริงๆหรือเปล่า อย่าไปกังวลถึงขนาดนั้น เอาเป็นว่า เมื่อเราหลับตาอย่างสบายๆแล้วนะ เราเพียงทำความรู้สึก ว่า เราให้ความสนใจอยู่ในกลางท้อง อย่างสบาย ตอนนั้นแหละ ว่าเราเอาใจมาสนหรือให้ความสนใจ หรือทำความรู้สึกว่าอยู่ในท้อง อย่างนี้ไปก่อน นะจ๊ะ ต้องทำอย่างนี้ไปก่อน เพราะฐานที่7มันจะเห็นได้เมื่อใจมันหยุดสนิท 100% ถ้าไม่หยุดสนิท 100% แล้วเราก็ ไม่เห็นหรอกเห็นไม่ชัด หยุด 99% ก็ไม่เห็น ต้องสมบูรณ์ 100% จึงเห็น เมื่อเรามาเป็นผู้ฝึกใหม่กำลังฝึกฝน ก็อย่าไปกังวลกับตรงนั้น มากเกินไป เป็นแต่เพียงว่าให้รู้จักว่าอยู่ตรงนั้น ดังนั้นแง่ปฏิบัติจริงๆพอเราหลับตา เบาๆก็ต้องทำใจสบาย ให้มีสติ กับสบาย สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง ในกลางท้องนะจ๊ะ ซึ่งมีอยู่สองวิธี ในการทำความรู้สึก ที่อยู่ในกลางท้อง วิธีที่หนึ่งคือ เรานึกเป็นภาพไปด้วย สร้างมโนภาพจับภาพ ซึ่งเรียกว่าบริกรรมมณีมิตร พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านให้นึกเป็นจุดใสๆหรือเพชรเม็ดเล็กๆสักเม็ดหนึ่ง หรือดวงแก้ว ใสๆหรือองค์พระใสๆสักองค์ องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่เราถนัด ชอบอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นจะนึกเป็นดวงก็ได้เป็นองค์พระก็ได้ เป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งก็ได้ นึกไว้กลางท้อง พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง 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 ประคองใจ และอย่าให้เผลอจากการนึกภาพ เพชรใสๆ เครื่องหมายใสๆ หรือดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ นึกได้แค่ไหนก็แค่นั้น เพราะเราเป็นมนุษย์ธรรมดา ก็ต้องนึกธรรมดา เราไม่ใช่เทวดา จะเนรมิตอะไรให้มันได้ดังใจ เมื่อมันยังไม่ได้ก็จะไปฮึดฮัด หงุดหงิดรำคาญ ไปบีบไปเค้นภาพ อย่างนั้นปวดหัว มึนศีรษะ เดี๋ยวจะเบื่อ เพราะมันไม่ถูกหลักวิชา ถูกหลักวิชาก็ต้องสบาย นึกได้แค่ไหนมันก็เอาแค่นั้น สำคัญตรงที่ต่อเนื่อง คือสม่ำเสมอ มีสติ สบายสม่ำเสมอ ตรงนี้ อาจารย์ ตรงนี้สำคัญมาก หรือท่านที่ นึกเป็นภาพแล้วไม่ถนัด เพราะแม้จะพยายามไม่ไปบีบไปเค้นภาพแต่มันก็อดไม่ได้ หรือบางทีเราคิดว่าเราไม่ได้ไปบีบไปเค้นภาพ แต่ความจริงมันยังไปบีบไปเค้นภาพ อย่างที่เราไม่รู้สึกตัว ไม่รู้ตัว ก็ให้เปลี่ยนวิธีมาวางใจนิ่งเฉยๆนิ่งเฉยๆจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ คำภาวนาสัมมาอรหัง ไม่ว่าเราจะนึกเป็นภาพ หรือไม่มีภาพ ก็ตาม เราจะภาวนาไปจนกว่า ไม่อยากจะภาวนาละ อยากอยู่เฉยๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ก็ไม่ต้องหวนกลับมา ภาวนาใหม่นะจ๊ะ เพราะวัตถุประสงค์ของเราต้องการหยุดนิ่งเฉยๆ หยุดกับนิ่งเฉยๆนี่คือวัตถุประสงค์ จะนิ่งเพราะนึกถึงภาพก็ได้ จะนิ่งเพราะไม่อยากนึกถึงภาพอยากวางใจเฉยๆก็ได้ อย่าสับสนนะลูกนะต้องจำให้ดี ถ้าเบื้องต้นเราทำความเข้าใจได้ ทำเป็น เรื่องอื่นที่กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นในภาคทฤษฎีนั่นนะ เดี๋ยวเราทำได้หมด ทำกันได้ทุกคนนั่นแหละ วัตถุประสงค์ต้องการหยุดกับนิ่ง เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ หยุดกับนิ่งเฉยๆ แล้วเราจะวางใจให้มันว่างๆไม่นึกไม่คิดไม่ท่องอะไรทั้งนั้น เฉยๆอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ เบื้องต้นอย่างนี้ก็ได้ จะเริ่มต้นจากตรงไหนก็ได้แต่สุดท้ายต้องศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งมันจะลงมาเองแหละมันจะลงมาเอง ตอนนี้ ให้ทบทวนดูอัธยาศัยของเรา ชอบแบบไหน เอาแบบนั้น และบางวันมันก็จะชอบไม่เหมือนกันซะด้วย บางวันอยากนึกเป็นภาพนิมิต บางวันก็ไม่อยากจะนึก หรือแม้วันเดียวกันเช้าอยากนึกบ่ายไม่อยากนึก เอาเป็นว่าตามใจไปก่อน ใจเราปรารถนาอยากจะทำอย่างไร ก็ตามใจไป เพราะว่าเราจับหลักได้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ นอกนั้นอยู่ที่ความสบาย สบายกายสบายใจ ตามใจ แต่อย่าเลื่อยเปื่อยไปนึกเรื่องอื่นจนกลายเป็นฟุ้งซ่าน แต่ถ้าฟุ้งก็ให้เผยอเปลือกตากันมานิดหนึ่ง หรือลืมตาสักครึ่งลูก พอรู้สึกว่ามันหายฟุ้งแล้วก็ ค่อยๆหลีตาลงมา ทำเหมือนปลือตา แล้วก็วางใจนิ่งๆ นิ่งๆเฉยๆ ถ้าเรานิ่งมันก็จะนิ่งนะ ถ้าเราไม่นิ่งมันก็ไม่นิ่ง เราก็ต้องนิ่งเฉยๆให้ใจมันสบายสบาย นั่งหน้ายิ้มยิ้มสบาย นี่เป็นกิจที่สำคัญของเรานะลูกนะ ไม่ว่าเป็นพระเป็นเณรเป็นโยมสาธุชนทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนา ทั้งมนุษย์และเทวาเนี่ยแหละ กิจที่สำคัญก็คือตรงนี้ สิ่งอื่นนะยังเป็นเรื่องรองลงมา เราจำเป็นอาศัยปัจจัยสี่ก็ต้องทำมาหากิน แต่ว่าจะไปยึดว่าอันนั้นเป็นเรื่องหลักสำคัญ เมื่อเรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อ ทำงานแท้จริงตรงนี้แหละ ถ้าเป็นพระเป็นเณร บวชแล้ว ได้ทำความเพียรอย่างนี้ทุกวัน การบวชก็มีความหมาย แล้วก็จะมีชีวิตของนักบวชอย่างมีความสุข มีความปีติ มีความเบิกบานภาคภูมิใจกันไปทุกวันเลย จะไม่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายในเพศสมณะ แต่มีความปีติภาคภูมิใจชื่นใจ ที่เราได้บวชมาคราวนี้ ถ้าหากว่าปฏิบัติธรรม ใจมันจะสบายสบาย แต่ก็อย่าลืมว่าเรากำลังเป็นผู้ฝึกอยู่ ก็ต้องมีความเพียรทำบ่อยๆ ซ้ำๆ ให้ความสำคัญอย่างนี้เป็นอันดับหนึ่ง เหมือนลมหายใจเข้าออกของเรานั่นแหละ ที่ทำให้ชีวิตเราดำรงอยู่ แต่ชีวิตของเราดำรงอยู่ก็เพื่อการนี้แหละทำพระนิพพานให้แจ้งก็ฝึกไปฝึกหยุดฝึกนิ่งไป เราจะมีชีวิตแบบนักบวชแบบสมณะที่เบิกบานเป็นบุญเป็นกุศลติดตัวเราไปเนี่ย64 กัป พอบวชแล้วทำอย่างนี้64 กัปแต่ถ้าทำตลอดชีวิต มันก็มากกว่า64 กัป มากมายนัก ได้ทั้งเราได้ทั้งโยมพ่อโยมแม่หมู่ญาติของเรา สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปตกอยู่ในภพภูมิใดแล้วก็บุญเราก็จะช่วยได้ แล้ว64 กัปนี่หมายความว่า เราจะไม่ไปทุกขติเลย ไม่ไปมหานรก เพราะบุญที่บวชแล้ว ได้ ทำให้เจริญศีลสมาธิปัญญา ทุกวันไม่เคยขาดเลยทำหยุดทำนิ่งทำเฉยๆใจมันก็บริสุทธิ์ ใจมันก็ห่างไกลจากความโลภความโกรธความหลงกันไปเรื่อยๆ แล้วสักวันหนึ่งพอใจมันนิ่ง ถูกส่วนเราก็จะเบิกบานมีความสุข กายเบาใจเบา หัวใจเราจะขยายพองโตไป แล้วเราก็ จะค่อยๆสั่งสม ความสุขเนี่ยไปเรื่อยๆหยุดกันนิ่งเนี่ย แม้เพียงวินาทีเดียวในครั้งแรกที่ได้สัมผัสก็คุ้มแล้ว ที่เกิดมา เป็นมนุษย์ได้มาบวชมาเป็นสมณะ พอเราทำบ่อยๆมันก็จะขยายเวลาเพิ่มขึ้น และก็เข้าถึงอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน วันเวลาผ่านไป เราจะไม่มีความเบื่อหน่ายในเพศสมณะเลย จะมีปีติสุขเป็นรางวัลทุกๆวัน นี่ใจ ของนักบวชต้องทำอย่างนี้ ของญาติโยมก็เช่นเดียวกัน เราอย่ามีชีวิตสังกตายอยู่ในโลกนี้เลย ทุกชีวิตมีทุกข์ทั้งนั้นแหละ เศรษฐีก็ทุกข์แบบเศรษฐี ชนชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชนชั้นล่างก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง เศรษฐียาจกวณิพกล้วนมีทุกข์ ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ทำสมาธิ อยู่ก็อยู่ไปงั้นๆอยู่แบบสังกตาย รวยก็รวยไปอย่างนั้น ชีวิตก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไร เพราะไม่รู้จักคำว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ไม่รู้จักสุขที่ได้จากหยุดจากนิ่ง วันนี้ลูกทุกคน กำลังมาทำเป้าหมาย ของชีวิตให้บังเกิดขึ้น ถูกวัตถุประสงค์การเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ให้ตั้งใจทำความเพียรของเราให้ดี ค่อยๆทำไป อย่าใจร้อน ใจเย็นๆทำใจของเราให้มันเบิกบานให้มันแช่มชื่น อากาศวันนี้กำลังสดใส เช้านี้ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ